สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีของดีของแรงมาเปิดแบ่งปันให้พี่วิวท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับเป็นงานบุญใหญ่เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าผมทันพี่ๆทุกท่านที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ก็ทันนะครับพวกเราทันรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนาทีนี้นะต้องวัดความเร็วกันนะครับใครไวคนนั้นได้ใครช้าก็อดอีกตามเคยครับนะร่วมบุญใหญ่นะสร้างธรรมอุทยานกับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะถ้าภาคกลางนะครับมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเป็นพระเกจิอาจารย์เบอร์หนึ่งของภาคกลาง ภาคอีสานก็จะมีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสุดยอดพระเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งของภาคอีสานครับ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ครบเครื่องเก่งทุกทางทั้งทางเมตตาค้าขายมหาอุดคงกระพันชาตรีท่านสืบสายพุทธาคมจากหลวงปู่ทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดถ้าจะพูดถึงหลวงปู่ทองมาท่านมีฉายาว่าเสื้อเกราะกันกระสุนแห่งแดนอีสานครับพระเครื่องของหลวงปู่บุญมาถาวโรนั้นปัจจุบันมีราคาเจ้าหาหลักแสนบาทครับหลวงปู่ทองมาท่านร่ำเรียนพุทธาคมจากสมเด็จลุนแห่งสปป.ลาวเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและเรียนวิชาอาคมต่างๆจากหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับวิชาอาคมต่างๆของหลวงปู่ทองมานั้นท่านก็ได้ถ่ายทอดให้หลวงปู่มหาศิลาจนหมดสิ้นครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานั้นมีประสบการณ์บ่อยมากนะครับมีศูนย์รับเช่าเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาเปิดรับเช่าวัตถุมงคลมากมายวัตถุมงคลของท่านสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีมีศูนย์พระออกใบเซอร์รับประกันพระแท้เป็นสากลนิยมครับในกลุ่มวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานั้นตอนนี้นะครับมีสมาชิกถึงหลักแสนคนนะครับเวลาเปิดให้สั่งจองวัตถุมงคลในแต่ละครั้งนะต้องบอกว่าชุลมุนสุดๆนะต่างคนต่างแย่งกันสั่งจองนะจนเพจศูนย์จองล่มนะก็เคยมีมาแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ๆทุกท่านไม่ต้องไปแย่งกับใครนะผมมีมาแบ่งปันให้ทุกท่านนะฮะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะขนาดห้อยคอรุ่นแรกนะย้ำนะครับนี่คือรุ่นแรกนะครับรุ่นอายุวัฒนมงคล 78นะจัดสร้างโดยธรรมอุทยานนะครับในนามของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะเนื่องจากปัจจุบันนะหลวงปู่ท่านได้ย้ายมาอยู่ที่ธรรมอุทยานแล้วนะครับนะผมได้มาแบ่งปันนะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อชนวนมวลสาร สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นครับนะนาทีนี้นะก็วัดความเร็วกันนะครับเปิดแบ่งปันให้ร่วมบุญเช่าบูชาเพียงองค์ละ ห้าร้อย บาทนะครับองค์ละ ห้าร้อย บาทรับหนึ่งองค์มีค่าส่งห้าสิบบาทรับสององค์มีค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าท่านไหนรับสามองค์สามองค์ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมโอนเงินผมจัดส่งฟรีสามองค์ หนึ่งพันสี่ร้อย พร้อมโอนส่งฟรีใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับพระจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนะฮะเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับจองวันนี้พรุ่งนี้ปลุกเสกเลยนะครับมีพระเกจิอาจารย์เจ็ดรูปนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับหนึ่งพระพรหมวชิระโสพลนะครับหลวงปู่ศรีจันทร์วัดบึงพระรานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรูปนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะสมัยที่ผมบวชนะท่านก็เป็น พระอุปัชฌาย์ของผมนะผมเคยสัมผัสท่านมาแล้วรูปนี้นะต้องบอกว่านะเข้มขลังสุดๆนะฮะสองพระเทพรัตนเวทีหลวงปู่บัวศรีวัดประชานิยมสามพระญาณลักขิตหลวงปู่แผนวัดโสพลพัฒนารามสี่พระครูประหลัดโสพลยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทห้าหลวงปู่เจวัดป่าวิเวกธรรมพระเกจิอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกสิณไฟนะกับบุคลิกพิเศษยืนเพ่งดวงอาทิตย์ปลุกเสกวัตถุมงคลกลางแจ้งนะครับหกพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นนะรูปนี้ก็ไม่ธรรมดาหลายท่านก็คงจำกันได้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะทอดกฐินหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทนะครับแล้วก็ถวายรถฉุกเฉินให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคามนะประมาณสามสิบ สามสิบกว่าคันนะครับเจ็ดนะพระอาจารย์ต้อมประภัสโลวัดท่าสะแบงพระเกจิอาจารย์หนุ่มไฟแรงที่น่าจับตามองของภาคอีสานนะครับท่านเชี่ยวชาญเรื่องอักขระเลขยันต์นะท่านจารย์อักขระเลขยันต์ได้สวยงามมากๆนะฮะ ล่าสุดนะครับได้ยินข่าวว่า เซียนพระชื่อดัง แห่กันเข้าไปขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลมากมายนะครับท่านไหนที่สั่งจองเหรียญอายุวัฒนมงคลเจ็ดแปดไว้นะฮะอยากจะสั่งจองรูปหล่ออายุวัฒนมงคลเจ็ดแปดนะท่านสามารถจัดส่งพร้อมกันได้นะจะได้เสียค่าส่งแค่ครั้งเดียวส่งพร้อมกันได้เลยนะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดีและคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลนะครับท่านไหนที่อยากจะร่วมบุญใหญ่นะสร้างธรรมอุทยานกับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับก็จะมีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด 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 แปด และก็ ไอ ดี ไลน์ นะหรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้เพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอกุศลผลบุญจงนำพาให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอายุมั่นขวัญยืนมีโชคก้อนใหญ่มีลาภก้อนโตถูกหวยรวยเบอร์เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านกันทุกคนทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ